มันโนแดดเปล่าวะ
ไม่โนไม่โน
โนนะ ถือพิมพ์แดดก็
โนแค่บอมกับเกียงเฉยๆห้องเนี้ย
ถือพิมพ์แดดทุกเกมเปลี่ยนเลย
Double kill.
หลังพี่หลังบ้านหลังบ้านเรา
หืม
บ้านซอยบ้านเราซอยเอ
ตรงไหน
A. Headshot.
สวย
<laughs> ฟันไม่แตกไอ้เหี้ย
<laughs>
เขาขอโทษ
กระโดดไหม โอ้ใต้อุโมงค์บีเยอะ อุโมงค์บีนะ
Double kill.
มีอีกตัวที่ตาม
Triple kill.
ตัวอีกตัว รอเลย อยู่บ้านอยู่บ้านโอ้ตัวนี้อยู่บ้าน หมอลำกำลังจัดการ สวย
หมอลำอัดแล้วเสริงใหญ่เลย
โอ้ว่าไงห้องลอย
Bomb defused.
สวัสดีครับ 14 คนดูครับผมสวัสดีครับ
ตื่นตาแรก
Mission success.
เอาต่อนะผม
เพิ่งตื่นแล้วมันกัดเลย
ตื่นแล้วยิงโดนเล่น
ยืนงงนะยืนงงนะ แตก ต้องให้ตัวแทงนี้ต้องตายก่อนเลยวะ
ไปไปไหลไหลไหล
Double kill.
เออจะดูซีเก็บของเขามานะ
วางเลยพี่
มาทางเอตัวนึง
พี่สร้างนะโยนเม็ดให้หน่อยโยนเม็ดให้ หน่อยโอ้
Bomb has been planted.
โยนไปไกลโยนไปไกลเออ อย่าเสียมุมอย่าเสียมุมสวยสวยสวย บ้านเรามาบ้านเรามา ไม่ดีดเลยนะเนี่ยปืนเนี่ยแค่ดูซีอ่ะพี่บอกเลย
โอ้โหโดนด้วยหลับด้วยกัน
Red team win.
ไม่ดีดแล้วตรงมากเลยตรงไหวพิมพ์แดดอีก ดูซีดูซี
เจอคู่หูอะ